ธรรมะคือคุณากร
คุณหมอคิดว่ายังมีอะไรที่คุณหมอยังไม่ได้ทำและอยากจะทำมีไหมคะ
นี่ ตอนนี้กำลังคิด อยากจะเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่ง เรื่องความสุข
โอ้เป็นสิ่งที่โลกต้องการเลยค่ะ
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
ผมก็เลยมานั่งคิด ความสุขมันน่าจะเป็นนี้โดยรวมนะโดยรวมไม่ใช่ว่าช่วงอายุหนึ่งอายุหนึ่งอายุหนึ่งไม่ใช่
ทั้งชีวิตทั้งชีวิตค่ะ
ทั้งชีวิตเนี่ย ผมว่าคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นแหละน่าจะมีความสุขคุณภาพชีวิตที่ดีนั้น คงจะไม่มีอย่างไม่ใช่อย่างเดียวอะ มันจะต้องมีหลายอย่างแต่โดยหลักๆทั่วๆไปเนี่ย ผมว่ามันจะต้องมีสัก3อย่างนะอย่างที่หนึ่งเนี่ย จะต้องมีสุขภาพดี
แน่ใช่เลย
เป็นเรื่องต้นเลย
ค่ะ
ถ้าสุขภาพไม่ดีแล้วเราจะมีความสุขได้อย่างไร สองเนี่ยต้องมี การทำงานพระพุทธเจ้านะ
ค่ะ
เคยตรัสไว้ตาสุดท้ายเลยเธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตน ประโยชน์ท่านด้วยความไม่ประมาทเถิดดังนั้นคุณภาพชีวิตที่ดีนี่คือต้องทำงานทำตามอัตภาพตามความสามารถต้องทำข้อที่ 3ถ้าจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยจะต้องมีความภาษาไทยอาจจะต้องใช้คำว่ามีความมั่นคงมั่นคงอะไร
ค่ะ ข้อ 3
หลายข้ออันนี้ข้อย่อยของมันอันที่หนึ่ง
ใน ทรัพย์สิน
ต้องมีความมั่นคง ต้องใช้คำว่าเศรษฐกิจอะเศรษฐกิจพอสมควรอะนะ
ค่ะ
ถ้ายากจนอะคงจะไม่มีความสุขอีกข้อหนึ่ง ต้องมีความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินคือเกิดมาเป็นคนนี่นะ ถ้าเดินไปไหนเขาตีหัวเอาแย่งชิง มันจะมีคุณภาพชีวิตได้ยังไงอีกข้อหนึ่งความมั่นคงในครอบครัวผมยืนยันในครอบครัวนี้ต้องมีความมั่นคง
ค่ะ
ครอบครัวของเราเนี่ยถ้าดีโอ้สบายเลยถ้าไม่ดีก็ ไม่มีความสุขอ่ะ และสุดท้าย น่าจะเป็นความมั่นคงในสิ่งแวดล้อมนะ
ค่ะ
ดินฟ้าอากาศดี ถ้าสิ่งแวดล้อมดี ชีวิตก็มีความมั่นคงนะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย ฉันว่าทำให้คุณภาพชีวิตเราดีถ้าคุณภาพชีวิตดีมันก็มีความสุขนะ
ให้คนได้อ่านแล้วเกิดความคิดนะคะแล้วนำไปปฏิบัติก็จะมีความสุข
ก็จะมีความนั่นแหละผมคิดว่า
ค่ะ
ทุกคนก็อยากจะมีความสุขนะไม่ว่าหนุ่มไม่ว่าสาวไม่ว่าช่างภาพไม่ว่าพิธีกรไม่ว่าอะไรอยากจะมีความสุขทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ
เอ๊ะเราจะไปหาความสุขได้ไงมันจะต้องมีแนวบอกเขาว่า เองจะมีความสุขเองต้องไปตามแนวนี้นะตามแผนชีวิตนะนี้
ค่ะ
เนี่ยถ้าได้ตามนี้เนี่ยทั้งหมด ทั้งปวงเนี่ยมันจึงจะสุข
ศาลาร่มไม้ไพรสน ริมชนน้ำเอื่อยรินไหล วิหกนกร้องก้องไกล ลมไล้ผ่านผิวบางเบา มืดมิดหิ่งห้อยเป็นเพื่อน ลอยเลื่อนลวดลายคลายเหงา สงบจิตคิดไปโอ้เรา ที่แท้เทียบเท่าธุลีดิน ท่านเจ้าขาเราจะเห็นว่าคุณหมอ Bunlu ค่ะอายุมากแล้วนะเจ้าค่ะแต่ยังทำงานอยู่เลย
ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในมหาปรินิพพานสูตร กับท่านพระอานนท์ว่าถ้าคนเราอยากจะอายุยืนให้เจริญอิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่ก็คือฉันทะความพอใจ วิริยะความภาคเพียรจิตตะความมุ่งมั่น และวิมังสาใช้ปัญญาสอบสวนคือคนพอทำงานมันก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้พออายุมากขึ้นก็ไม่ได้ไปลุยงานมากเหมือนตอนหนุ่มสาว
ใช่เจ้าค่ะ
แต่ว่าเปลี่ยนความพอใจเป็นเรื่องอื่นไม่ใช่อยู่ที่งานอย่างเดียวแล้ว คำว่าฉันทะพอใจสำหรับผู้สูงอายุคือว่าพอใจที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อใคร เพื่ออะไร นะถ้าคิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่าเนี่ยมันก็ไม่มีความ กระตือรือร้นที่จะ ออกกำลัง ไปโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นตัวฉันทะเป็นตัวกระตุ้น ต่อมาก็คือวิริยะสำหรับผู้ที่สูงวัยนี่ก็คือว่า ความขยันเช่นขยันออกกำลังกาย เพราะคิดว่าตัวเองจะต้องอยู่เพื่อใครเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นก็จะต้องออกกำลังกายเพื่อให้อยู่ได้นาน จิตตะก็หมายถึงว่ามันจะต้องมีงานที่จิตไปผูกพัน ไม่ใช่พอเกษียณแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรจะทำ พอไม่มีอะไรจะทำนี่ว่างมากมันก็ฟุ้งซ่าน
เหงาเจ้าค่ะ
เหงา ถ้ามีอะไรเป็นงานอดิเรกงานเบาๆหรืองานอาสาสมัครไปทำอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะ จิตก็จะผูกพันอยู่กับเรื่องนั้นเขาเรียกว่ามีสมาธิ พอมีสมาธิผูกพันก็มีความสุข อิทธิบาทข้อที่4เรียกว่าวิมังสา ใช้ปัญญาสอบสวน ได้มีโอกาสในการไปพูดไปบรรยายได้คิดได้ วางแผนเตรียมการทำโน่นทำนี่กับงานอาสาสมัครเนี่ย เวลามันก็ผ่านไปอย่างมีคุณค่าชีวิตที่มีธรรมะคืออิทธิบาทสี่เนี่ยทำให้ประสบความสำเร็จในการสร้างงานตั้งแต่วัยหนุ่ม และอิทธิบาทสี่เนี่ยถ้าปฏิบัติต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้คนมีความเรียกว่ามีอายุยืนมีอายุยืนแล้วก็มีคุณภาพด้วย
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมะคือคุณากรหมดเวลาแล้วค่ะขอฝากธรรมะดีๆไว้ในหัวใจท่านผู้ชมด้วยนะคะพบกันใหม่วันจันทร์หน้าเวลาพระฉันเพลสวัสดีค่ะ คำถามประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาถามว่าในแพทย์ Bunlu สิริพานิชมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักในสังคมไทยจากการทำงานด้านใดคำตอบที่ถูกต้องก็คือเป็นผู้ตรวจสอบการทุจริตคดีทุจริตยา
ระฆั งกังวานสัญญาณบ่งชี้
1,400 ล้านและคดีทุจริตไทยเข้มแข็ง
รายการผลงานที่ดี
86,000 ล้าน รายชื่อผู้โชคดีปรากฏบนจอนะคะ
ล้วนมีสื่อธรรมสาร
คำถามประจำสัปดาห์นี้
ที่นำธรรมะ
ครอบครัวของนายแพทย์ Bunlu สิริพานิช
เส้นทางของพระนิพพาน
อาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่คน
พ้นห่วงบ่วงมาร
ทราบคำตอบแล้ว ส่งคำตอบมาได้ที่ตู้ปน 5 คลองจั่นกรุงเทพ
ที่คอยพลานใจเรา
10240 คำตอบที่ถูกต้องค่ะรับไปเลยหนังสือวิธีบูรณาการพระพุทธศาสนา
ธรรมะเท่านั้
กับศาสตร์สมัยใหม่
น คุ้มกันกาย
โดยศาสตราจารย์ดร. พระธรรมโกษาจารย์
นำพาชีวิตให้พ้นความโฉดเขลา
ติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ ในสัปดาห์หน้านะคะ
ธรรมรสหยดน้ำคำที่นำมาเล่า พาใจให้เราเข้าถึงสัจธรรม อนุโมทนาสาธุ เสียงสาธุชนนี้มีมนต์คลัง เพราะหูน่าดูน่าฟังคารมทั้งคมทั้งคำ ดื่มด่ำธรรมรสล้วนน่าจดน่าจำเหมาะสมกับคำธรรมะคือคุณากร